เอาพี่ลืมติดตามน้อง
<laughs> ผมบอกแล้วอย่ามัวแต่เก็บเพชร
เอา อ๋อ สมัยนั่นแหละ
ภาษาภาษาเน็ตเป็นไรอ่ะเน็ตปิงหรือเปล่า
ตอนที่พี่ไปแข่งอ่ะ เขาไม่ต้องบอกกันนะทีมทีมจะตามเลยแบบตามไป
เออใช่
เน็ต
โอ้คนโคตรเยอะ
เน็ต ปิงอ่ะเน็ตตัวละครพี่หายไปไหนอ่ะ
พี่ก็นึก
อะไรครับลงมอสครับลงมอสครับ
ผมมีหมวกเอฟนะ
ไหน
อะไรครับหมวกเอฟลงมอสเหรอครับ
ให้หมวกเอฟหมวกหมวกเอฟมือสอง
เฮ้ยบนบ้านพี่มี ชิบหายละ ช่วยด้วย
พี่อยู่ไหนอ่ะ
มันจะฆ่าพี่ เฮ้ยมันวิ่งตามพี่มันวิ่งตามพี่เอ้ย
พี่อาร์มอยู่ไหน
ตึงครับตึง
พี่อาร์มอยู่ไหน
เฮ้ยมันมาพี่มา ช่วยด้วย
พี่อาร์มอยู่ไหน
มันยิงพี่เราอุ้ย
ไม่ส่วนนะไม่ส่วนนะ
ไม่มีปืน ช่วยด้วยเร็วเร็วเร็วพี่พี่ดึงเนี่ยพี่ทำเกมอยู่เนี่ยเร็วเร็วเร็ว
พี่ทำเกม
ยิงหัวดะ พี่ทำเกมตอนเนี้ยพี่วิ่งหลอกล่อ
อะไรคือทำเกม
หลอกล่อมันไงเนี่ยเนี่ย
พี่อาร์มอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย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 มาเอาพี่เลย
ไหน
รับพี่ด้วย
ผมไม่เห็นตัวพี่ตัวพี่มันล่องหน
ใช่
ตัวพี่ต้องหน
จริงจริงจังจริงจัง
เฮ้ย
พยายามลงมอสว่ะ
มามาพี่เอง เนี่ยคืนละ
ไม่พี่ตัวพี่ล่องหนนะเออ
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย พี่เองพี่เองพี่เองพี่มาละตัวตึงมาละตัวตึงมาละ เฮ้ยมันแปลงเป็นพุ่มหญ้าเฮ้ย
เอา
ในบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่ในบ้านใหญ่
ดาวหนึ่งครับ
สวย
เอามันเตะนะ
เดี๋ยวผมมาข้างล่างให้ครับ
ค่อย
บนบนบ้านใครมีปืน
ค่อยไม่มียา
ชาร์จขึ้นไปหน่อยเฮ้ย บนบ้าน
ไหน
มามาที่พี่แทงเองพี่แทงเองตามพี่มา ไอ้เจ็ด
ไหนตัวพี่ไม่เห็นตัวพี่อ่ะตัวพี่มันบั๊กอ่ะ
บนบนชั้นสามชั้นสาม
อืมหัวไปดี
โอ้ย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  ช่วยด้วย มันยิงพี่แล้ว ไหวไหวนี่ไง
โอ้ยแต่
เห็นปะ การทำเกมอ่ะ ต้องดูไว้นะ
ไม่พี่อาร์มอยู่ไหนพี่อาร์มล่องหนนะโอ้โห
เอาของ ของครับ
พี่อาร์มล่องหนโอ้ย
ทำไมต้องเป็นพี่อ่ะเฮ้ยโอ้ โอ้ตาย
โอ้เสียงที่คุ้นเคย
สวยเจ็ดสวยนั่นแหละ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้องซ้อนนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งต้องซ้อนแล้ว
อ๋อกระตุกกระตุกใครใต้เหรอครับ
จังหวะนี้ เบอร์หนึ่งต้องซ้อนครับ
ไม่หนึ่งไม่มาเลยเฮ้ยฮัลโหล
เขาอยู่ชั้นสองครับขึ้นมาขึ้นมาเขาอยู่ชั้นสองน้อง จังหวะนี้ดึงหัวได้
เอ้า
แต่ถ้าเป็นพี่น่าจะสองเม็ดแตกนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเอออยู่
อ่า อาร์ยู
ใครดูผมใครดูผมเนี่ย
เอ็น ครับ แปดว่าไงเขาลงมาข้างล่างแล้ว
ไม่ตึงอะไรหรอก
สวย
สัมผัสเร็วครับ
ข้างล่างน้องลงมาซ้อนกันดิเฮ้ย ในบ้านในบ้าน
เข้าไปละ
สวยเกตเกตนั่นแหละอย่าให้ฝั่งตรงข้ามได้ได้เล่น
วัด
สวยเกต
ขึ้นครับขึ้น
กระสุนปืนหมด
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละน้องนั่นแหละปาดขวามาเจอหัวดูเม็ด
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ฟิล์มมึงสลาดนอ โอ้กูแสบตา
เอ้ย
เฮ้ยตัวเดียวทำไมมันสร้างความปั่นป่วนได้ขนาดนี้เนี่ยเกินไปนะ
เอาใครดูผมอ่ะ พี่อาร์มหายไปไหนอ่ะพี่อาร์มยังไม่ตายเลย
ใช่ใช่ใช่พี่พี่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ พี่ดวนอีกฝั่งหนึ่ง
เอาไปไหนวะ เอ้ยมึงลงโปรปะเนี่ย
ใครดูอ่ะยังไม่ได้ค่าจะคิวเลย
คนดูจากของผมเองครับผมแบ่งให้
ใช่ เอาพี่อาร์มพี่อาร์มอยู่ตรงนี้ตรงทางแดงใช่ไหม
ใช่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 ยิงเลยยิงยิงยิงทางแดงอ่ะ ได้พี่อยู่ถังแดงเลยฟิล์มฟิล์ม เก็ต
เนี่ยผมเป็นพี่อาร์มอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงบ้านกลางตรงบ้านใหญ่
วัดกลางเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยววัดกลางเลยน้อง
เติมเน็ตหรือเปล่าครับ
เอาจริงเอาคนดูมาดูอีกแล้วโอ้ตึงเกินเลยมันดูอ่ะเออ
เนี่ยถ้าไม่เชื่อแกเกตลองไปยืนอยู่ถังแดงเอาเนี่ยจะเจอพี่
อะไรนะครับ
แต่ก็จะ
อู้
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเนี่ย
ไม่ตึงหรอกไม่ตึงหรอก
เพื่อนนะ
โอ้
อืม มึงติดการแลนนะมึงแลนไม่ถึงทีม
เนี่ยคิดว่าไง การวิ่งเนี่ยไม่ไม่ผ่านนะเกตใช่ปะ
ใช่
ผ่านนะเนี่ยเนี่ยแต่
อันนี้ เข้าเคียนใน ต่อไม่ได้นะ
เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ต้องเปิดหัวละ เนี่ยไม่โดนนะ
เพราะว่าตก
โอ้เกิน
เนี่ย
ไม่โดนนะ ไม่โดนนะเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยมันเปิดกับ
เนี่ยจังหวะนี้ต้องออกขวานะจังหวะนี้ต้องออกขวานะครับเป็นพี่พี่จะออกขวาเห็นปะ ได้ไง
เฮ้ยอะโต
จะออกซ้ายน้องออกซ้ายเดี๋ยวตาย ไม่ได้
เกือบแตก
น้อยหน้านั่นหน้ามีไหมอ่ะ
วัดวัดเลยน้องวัดเลยเปิดโคโน่เลย
น่ะมันมีน้อยหน้า
โอ้เล่นสูตรเกิน
แต่จังหวะนี้ต้องหัวทูเม็ดนะ
โอ้เกิน โอ้คนโง่ไปตายมันตัวเดียว
เออ
จะ ยู เอฟ โอ จะ ยู เอฟ โอ ทำโซแม่งเลย
ไหนวะ
เนี่ยคนที่สามอ่ะพี่
ใช่ ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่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 
ตึงป้าตึงป้า
แคนดังเอ้ยแคนดังว่ะ เฮ้ย
พี่ผมพี่ผมเอาหมัดมาพี่ เอาหมัดมาทำไมเนี่ยงงอยู่ เอ้ยเรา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 ขี่อันนี้
ยูเอฟโอแคนแคนดังเหรอ ใช่ปะ
ใช่ครับแคนดังครับ
เกตบอกเขาไปที่แคนที่ดังที่สุดคือแคนอะไรเกต
ทีเอส
อะไม่ใช่
เพอร์ฟิสช็อต
พีเอสนี่พีเอสนี่อันดับสองของเรา แคนนี้ บอก
แคนสตองครับ
ใช่ครับ
เพราะว่า
หัวแคนคือใครครับ
ซิงเกิล
เป็นแคนที่ดังมากครับผมเป็นแคนที่เปิดใส่ลำโพงนะครับผม
ซิงเกิลครับ
แฮ่ ตลกจังเลย
เป็นเขียนที่ไม่มีใครเข้าเลยครับ
แคนนี่แคนเรานี่สุดจัดนะครับเปิดใส่รถแห่ครับดังที่สุด
หวานใจรถแห่นะครับ
สนใจรถแห่ด้วยแคนเรา
ชอบสัตว์สกอยครับ
ฮะ
ฮะ
อะไรครับอะไรครับ
ครับครับ
คุณคุณชอบสกอยเหรอครับ
ใช่ครับชอบแบบยกล้ออะไรท่องดังอะไรอย่างเงี้ย
เกินไปนะ
คุณรู้หรือเปล่าครับพี่อาร์มีประวัตินะครับตอนมี
ครับเอาไม่ใช่พี่นี่หว่าเอ้ยคน หัวทุกเม็ด
โอ้ลองมัว
ลองลอง ลองลอง
หัวโดเม็ดครับหัวโดเม็ดหัวโดเม็ด
damage bug น้องโอ้ เคส ไทเกอร์ damage bug โอ้
อยู่ไหนครับพี่อาร์มอยู่ไหนครับ
ท้อกับเกมว่า damage bug
เฮ้ย
อยู่กับไทเกอร์น้อง
เออเออเออ
ไทเกอร์ เอ้า
ได้เป็นคนดูเองเฉยเลย
เอ้า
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 ไทเกอร์
ไอ้เกลือแตก
ยิงได้น้องยิงจากข้างหลังเนี่ยเห็นป่ะ
เออตึง
ถ้าเป็นมุมจากเบอร์สี่อ่ะเกตเฮ้ย
เฮ้ย
เกตไม่เอาอะไรเลยนะเกตเฮ้ย
เออมึงไหวไหมเนี่ย กูเอ๋ย ถอยครับเอ้ยตั้งหลักครับไม่ถอย โอ้เกิน
เนี่ยไม่มีไม่มีพี่ไงไม่มีพี่คอยทำเกม เนี่ย บอกแล้ว
โอ้ เหลือก็เหลือไก่
เหลือไก่ไว้ทำไมวะโอ้ ปิ้ง ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายขวาขวาซ้าย
<laughs>
ยิงลงคมไป ไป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 ขวามาขวามา ขวามาพี่จังหวะเนี้ยต้องหันไปสวนละหันสวนจะได้คิวหนึ่งคิวเป็นไง
เชด ตัวตึงว่ะตัวตึงว่ะ
เป็นไง ถ้าไม่มีพี่คอยคุมเกมอะไม่ได้ไม่เอาตาย เอา
<laughs>